ครับก็สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผม ก็คลิปนี้ จะพามาดูคุณปูนะครับอีกคันหนึ่ง คุณปูโคมัตสุ พี ซี สองร้อยขีดสามนะครับหรือว่ารุ่นสาม เฮ้ยย้อนแสงครับ ก็กำลังคีบไม้อยู่นะครับ คุณปูโคมัตสุ พี ซี สองร้อยรุ่นสามนะครับ พอรุ่นนี้ก็ ถือว่าเรียกคุณปูได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปอยู่ด้านนู้นดีกว่าครับ ด้านปันใต้ดีกว่าร้อนครับ เอ่อย้อนแสงครับด้านนี้ ดูนะครับ ติดหัวคีบนะครับคุณปู ก็ฝากทุกคนทุกท่านนะครับสำหรับท่านที่ไม่กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดให้ด้วยนะครับกดติดตาม พี่ลงต่อยมาแล้วครับพี่ลง เดี๋ยวเราไปอยู่อีกมุมหนึ่งนะครับ ก็เป็นโกมัตสุนะครับ พี ซี สองร้อยรุ่นสามนะครับ แหมอายุ ถือว่าคุณปูนะครับหลายสิบปี ก็หาชมยากนะครับรถ อ่ารุ่นนี้นะครับ สมัยนี้มาทำงานอยู่ก็ ถือว่าหาชมได้ยากนะครับโอ้ย ติดรถนิดหน่อยครับคุณปู ก็สมัยนี้นะครับรถรุ่นนี้ก็ จอดนะครับ ก็สมัยนี้ก็ใจแต่รถใหม่ๆนะครับ ก็ความได้เปรียบนะของรถรุ่นนี้ก็คือมันทนนะครับ ทนต่อการใช้งานนะครับ โอ้โห ดูแลให้นะครับรถรุ่นนี้ไม่มีไฟฟ้านะครับ ก็ปกติ เราเห็นแต่ รถรุ่นใหม่ๆนะครับทำงานคีบไม้หรือว่าไม่ว่าคีบไม้หรือว่า ส่วนมากจะคีบไม้นะครับรุ่นนี้ก็ไม่ขุดดินแล้วนะครับ ไม่บรรยากาศร้อนมากเลยครับในเพลง ก็ฝากช่องด้วยนะครับ ช่องคิงผักกางมุ้งนะครับก็ ก็ไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ในช่องนะครับก็มีคลิปเกี่ยวกับ เครื่องจักรนะครับ เราตายหมดนะครับเราไปเจอที่ไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถแบ็คโฮรถแทรกเตอร์นะครับ รถสิบล้อ เครื่องจักรแปลกๆนะครับเราไปตายหมด แต่เราต้องเจอนะครับต่อไปแล้วไม่เจอนี่ไม่ <laughs> ไม่รู้จะตายยังไงนะครับ ก็อยู่กับทีมงานของบริษัทศรีพุทธนะครับ เป็นบริษัทที่เก่าแก่นะครับยาวนานถือว่ายาวนาน สมัยบุกเบิกเลยนะครับในโซนจังหวัดตรัง ถือว่าเป็นรถขนาดไซส์สองร้อยนะครับ คีบไม้ ก็ปกติเราจะเห็นแต่ร้อยยี่นะครับหรือว่าร้อยสามร้อยสี่นะครับคีบไม้ สองร้อยนี่ ไม่ค่อยเห็นนะครับ เออ โอเคครับพอตอนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ